บรือหนาวทำไมที่นี่มันหนาวแบบนี้ โน่นมันมาโน่นแล้วไอตัวสีเขียวชั่วร้ายมันจ้องจะมาขโมยเพชรเรานะทุกคนเราต้องสร้างป้อมปืนในการสกัดกั้นมันแบบนี้นะยิงไปเลยป้อมปืนหิมะขาวนี่หนาวไหมล่ะหนาวไหม หนาวไหมเอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมมาพบกับผม meesombut gamer และนี่คือเกม Orcdom นะทุกคนเป็นเกมป้องกันฐานจากพวกออร์คเขียวชั่วร้าย นี่คือผมเล่นมาได้หลาย part แล้วนะทุกคนไอเกาะนี้เนี่ยเกาะแรกที่เป็นเกาะสีเขียวขจีเนี่ยผมได้ผ่านครบทุกด่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปผจญภัยในดินแดนที่มีหิมะอันหนาวเหน็บนี่บนเกาะนี้กันนะทุกคนผมได้ผ่านมาแล้วด่านหนึ่งนะคราวนั้นเล่นให้ดูแล้วนะคลิปหนึ่งนะครับแล้วคราวนี้จะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยดีกว่าในแมป2-2 นี้ดูซิว่าระดับความยากสูงสุดเนี่ยกระผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้หรือไม่นะครับผมลุยกันเลยดีกว่ามีเวลา5 นาทีในการจัดจานนะผมเฮ้ยมีธงด้วยอะไรเนี่ยเฮ้ยธงคืออะไรก็ไม่รู้นะเราจะไม่สนใจนะครับ อ๋อนี่เมื่อออกเข้ามาในพื้นที่บริเวณนี้นะครับไอ้ที่มันเป็นเส้นป่าสีส้มเนี่ยทุกคนเห็นไหม ออกเนี่ยจะเกิดอาการ berserk นะคืออาการคลั่งนั่นเองทุกคนเราจะต้องรีบทำลายตรงนี้เป็นอย่างด่วนนะครับโอเคเราเกิดมาปั๊บเราก็วางกังหันนี่เลยนะทุกคนไอ้กังหันตัวนี้เนี่ยจะผลิตเพชรให้แก่เรานะครับนอกจากไอ้เพชรตรงกลางแล้วเนี่ยไอ้กังหันนี่ก็ผลิตเพชรเช่นกันนะครับทำให้เรามีเพชรในการซื้อป้อมปืนมาสกัดกั้นในพวกออกชั่วพวกนี้นะนี่ไงพวกออกชั่วโอ้โหแถมตัวใหญ่ด้วยทุกคนมันตัวใหญ่ด้วยนะมันจะบุกมาทำร้ายเรานะทุกคนก่อนที่มันจะทำร้ายเราเนี่ยเราจะต้องสร้างป้อมปืนยังไงล่ะเอามาเลยป้อมปืนของเราป้อมธนูหนึ่งกระจอกหนึ่งดอกนะนี่ นี่ นี่ ยิงแรงโพดอะเราก็ต้องอัพฐานผลิตเงินนิดนึงนะทุกคน ฐานผลิตเงินเยอะๆเนี่ยย่อมได้เปรียบอยู่แล้วนะเรายิ่งมีเงินเยอะเราก็ยิ่งสร้างป้อมได้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันตีฐานเราได้แล้วนะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราก็ต้องทำลายตัวเขาเรียกว่าตัวฐานนี้ด้วยนะทุกคนเราจะขออนุญาตสร้างฐานป้อมธนูไว้ตรงนี้อันหนึ่งนะครับเราก็ยิงไปเลยป้ายเวียนเนี่ย ยิงไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็พังเองนะครับและบนซ้ายเนี่ยมันมาพร้อมกับลูกกระจอก2หน่อแต่ลูกกระจอกมันก็ตายไปหมดเรียบร้อยแล้วมันก็ไม่ขนามือเราหรอกไอ้พวกนี้ไอ้พวกกระจอกเฮ้ยโหด้านขวามาแล้วไงชิบหายแล้วไงทุกคนเฮ้ยไอ้นี่เรายังไม่ได้พังเลยพวกนี้มันจะเกิด berserk นะเราต้องวางป้อมน้ำแข็งขึ้นมาช่วยยิงหน่อยนะทุกคนปุ้งปุ้งอย่าให้มันเข้ามานี่ไงมัน berserk แล้วมันคลั่งนี่เจอน้ำแข็งดับบ้าหน่อย เป็นอาการบ้าที่เราสามารถดับได้ด้วยความเย็นนะไอเย็นของเราเนี่ยมีประโยชน์มากมากเลย มีประโยชน์ขั้นสูงสุดนะครับโอเคมันมาขวาล่างนะทุกคนเราต้องสร้างป้อมเพิ่มแบบนี้นะครับให้มาช่วยกันยิงหน่อยมาช่วยกันยิงเยอะๆเนี่ยมีประโยชน์ดีนะครับเราก็เตรียมสร้าง กังหันในการผลิตเงินไว้แถวนี้แล้วกันแล้วก็เราก็สร้างแคมป์ไฟกระจายความร้อนเลยนะครับทีนี้เราก็จะขยายตัวฐานของเราออกมาเป็นวงกว้างนะครับ เราก็จะสร้างปืนใหญ่ของเราที่มีการเหินฟ้าขึ้นนะครับปืนใหญ่เหินฟ้าคืออันนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะสร้างให้ดูนะครับตอนนี้ปืนเราก็ยิงรัวเป็นพอเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราต้องการปืนยิงหมู่นะครับเพื่อมันมาแบบมายกแก๊งเนี่ยเรายิงไม่ทันนะเนี่ยผมแสดงอิทธิฤทธิ์คลั่งให้ทุกคนดูนะเดี๋ยวมันเข้ารัศมีเนี่ยยิงขึ้นมาแบบนี้ บ้ามเป็นไงเรา รุนแรงไหมล่ะบ้ามนี่หายกก๊กหายกหมู่ครับ งานนี้มาเลี้ยวก็เฟี้ยวได้นะเราก็ปักป้อมธนูไว้ตรงนี้เลยไปยิงไอ้พวกยิงไกลพวกนี้ไอ้เวนนี่มันมายิงฐานเรายอมไม่ได้ยอมไม่ได้เลยไอ้อย่าตีอย่าตีเสียดายของนะทุกคนมันจะตีฐานเราพังแล้วนะเมื่อกี้นี้ เรายอมบ่ได้หรอกเด้อเข้ามาเลย เอาเรเซียเราสร้างป้อมน้ำแข็งไว้ฝั่งนี้หน่อยนะยังขาดแคลนนะป้อมยังไม่พอนะยังไม่ครบครันนะครับ เราก็จะสร้างแคมป์ไฟไว้ฝั่งนี้อันหนึ่งกระบอกหนึ่งนะครับเพื่อที่จะขยายอาณาเขตฐานของเราไปฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่ปักกังหันก่อนเลยกังหันเป็นอะไรที่จำเป็นเป็นอย่างมากเลยนะเราจะสร้างไอตัว รั้วหนามของเราไว้ตรงนี้นะครับกระบอกหนึ่งนะครับแต่เราไม่มีตัวยิงไงไกลไงเรายังไม่มีฐานระเบิดในขวาล่างไงทุกคนเดี๋ยวเรารอฐานระเบิดสักครู่หนึ่งนะครับฐานระเบิดเรากำลังจะผลิตได้ใน1 2 3 4 5เฮ้ยอะไรเนี่ยเขามีแต่นับถอยหลังอันนี้นับไปข้างหน้าโอ้ได้ฐานระเบิดเรามาแล้วฐานระเบิดเรามาแล้วยิงก็ยิงตุ้มไปก่อนเลยนัดหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็ยิงตุ้มไปก่อนเลยหายกแก๊งแน่นอนโอ้ยโอ้โหบนซ้ายมันมาเยอะมากทุกคน บนซ้ายมันมาอย่างเยอะอะทำไงดีเนี่ยเราก็ปักป้อมเพิ่มดิครับ เอาเป็นป้อมอะไรดีป้อมพ่นไฟดีไหมแต่พวกนี้มันตีไกลอะทุกคนตีไกลเราเอาป้อมอันนี้เพิ่มดีกว่าป้อมยิงระเบิดระเบ้อเพิ่มบั้ม บั้มบั้มเลย บั้มไอ้พวกนี้มันมาเยอะแล้วมันเริ่มมาเยอะแล้วไงเราต้องการป้อมหนามโอ้โหป้อมปืนเราป้อมผลิตเงินเราพังแล้วทุกคนโอ้เราไม่ทันนะเมื่อกี้เราวางรั้วหนามไม่ทันเฮ้ยเดี๋ยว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 มันจะบุกเยอะเกินไปแล้วโอ้โหแนบเนื้อแนบชิดแนบกาย อะไรจะขนาดนี้อะพี่แนบฐานเกินเราต้องการรั้วหนามเพิ่มนะครับทุกคนเราปักรั้วหนามรัวๆเลยงานนี้มาดิมาดิ มาดิพี่ไม่เคยกลัวหรอกไอ้น้องมาเยอะๆเลยพี่ชอบอ่ะ พี่ชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยด้านขวาเนี่ยเราปักป้อมน้ำแข็งเพิ่มก่อนนะทุกคน เราต้องมีป้อมชะลอศัตรูเพิ่มเป็นอย่างยิ่งนะครับแล้วก็ปัก หนามตุ้มจิ๋วของเราบังไว้หน่อยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันการนะโอ้โหตรงนี้เยอะมากซ้ายล่างเยอะมากแต่แค่เคลียร์หมดได้สบายบือ สบายบือแล้วเราก็เผาไหม้ดิครับ แช่แข็งไม่พอเราก็ต้องเผาไหม้แบบหมู่เฮ้ยเดี๋ยวมันเยอะเกินไปเปล่าพี่จะเยอะเกินไปแล้วผมเคลียร์ไม่ทันนะเนี่ยเฮ้ยผมเคลียร์หมดทันแล้วเราต้องเร่ง speed ปืนหน่อยนะเอาเป็นปืนน้ำแข็งแล้วกันยิงแบบรัวเลยรัวประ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  หันซ้ายหันขวาหันซ้ายหันขวากันเลยทีเดียว ต้องการหนามเพิ่มก็เอาไปอีกหนึ่งหนาม มันมาซ้ายขวาบนล่างซ้ายขวาเลยเว้ยกันไม่ทันแล้วเฮ้ยทั้งขวาล่างโดนยิงฟรีทุกคนโดนขวาล่างโดนยิงฟรีใครก็ได้ช่วยด้วยปักป้อมธนูเพิ่มแล้วกันปักป้อมธนูเพิ่มแล้วกันให้มาช่วยหน่อยช่วยกันเคลียร์หน่อยเว้ยเฮ้ยไม่ทันแล้วโอ้ยบ้านแตกแล้วบนซ้ายแตกสร้างรั้วหนามแบบด่วนๆเลยเดี๋ยวไม่ทันนะพี่จะหมดรอบอย่างนี้รอบสุดท้ายแล้วนะทุกคนรอบสุดท้ายแล้วโอ้โหมันบุกมาเยอะจัดเลยพี่ไม่ไหวจะเคลียร์เราเพิ่ม speed ซ้ายล่างก่อนซ้ายล่างมันมาเยอะเกินไปแล้วเฮ้ยพี่เราป้อมปืนใหญ่รีบเคลียร์ดิเฮ้ยอย่ายิงตัวเดียวดิยิงเป็นหมู่ดิหมู่คณะมันอยู่นี่นะทุกคนเราสร้างกำแพงหนามกั้นรอไว้ก่อนเลยแล้วมาดูความสำเร็จของเราในตานี้เรากำลังจะได้รับชัยชนะในที่สุดนะทุกคนเรียบร้อย victory แบบสบายหรือ easy ง่ายถล่มเจาะโอ้โหดูสิว่าเราได้อะไรเราได้ Badge J นะคืออะไรไม่รู้นะทุกคนกับ New Blueprint นะครับเป็นพลัง Frost Nova นะสามารถแช่แข็งศัตรูได้นะเป็นเวลา15วินาทีโอ้โคตรแจ๋วแหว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 วเนี่ยพี่
Nice.
มาทุกคนเรามาเล่นด่าน 2-2 ในโหมด Challenger กันดีกว่าทุกคนเป็นรูปดาบควายแบบนี้นะมีข้อมูลเพิ่มมานะคือไอ้เลือดพวกออกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแบบ 100% เลยแล้วก็ไอ้พวกฐานที่เราสร้างนอกโซนเนี่ยจะมี Attack Speed ลดลงถึง 50% เลยนะทุกคนเหมือนติดคำสาปอะเราจะต้องสร้างในแคมป์ไฟนะครับเอาละมาดูซิว่าผมจะสามารถรอดจากตรงนี้ไปได้หรือไม่เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูเลยนะทุกคนจับตาจับคอดูผมไว้นะครับมาเริ่มกันก่อนเลยรีบปักฐานเงินให้ไวนะครับเราต้องทำทุกอย่างให้ไวขึ้นแบบ 300% จบนะครับผมทุกคนไม่อย่างนั้นเราจะชิบหายเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะเราสร้างฐานเงินแบบโคตรไวเลยนะตอนนี้แถมฐานเงินของเราเนี่ยได้เพิ่งสังเกตนะทุกคนได้ฐานละ20นะครับ เดิมทีเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดนะมันได้ฐานละ40ผมก็ว่าจนแปลกๆทำไมมันจนจังวะจนจังกึมอะไรเงี้ย เราสร้างฐานปืนน้ำแข็งไว้เลยนะทุกคนปืนน้ำแข็งไว้มุมนี้เอาไว้ยิงไอ้หมอนี่ ยิงหมดนี่รอเลยนะครับและต่อไปเราจะสร้างฐานธนูเนี่ยกระผมเนี่ยจะขอสร้างไว้ด้านขวาตรงนี้แล้วกันนะทุกคนไว้ยิงออกด้วยยิงธงด้วยนะครับ double สร้างหนึ่งได้คุ้มค่าสุดๆสร้างแบบคุ้มค่าเกินคาดนะครับเนี่ยทุกคนเฮ้ยมันเริ่มตีฐานแล้วแหละ มันบังอาจเริ่มตีฐานเราแล้วนะทุกคนโอ้ยบนซ้ายมันก็มาเว้ยแต่เราไม่สนเราสร้างฐานเงินรอครับไอ้พวกนี้มันลูกกระจอกไม่ขนาดมือเราหรอกเฮ้ยแต่เลือดออกมันเพิ่มขึ้น 100% นี่หว่าทุกคนก็ว่ายิงนานแปลกๆเราต้องมีป้อมเพิ่มไหมเนี่ยทุกคนมีป้อมเพิ่มอย่างด่วนเลยปึ้ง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 ช่วยกันยิงนะครับช่วยยิงอย่าไปกลัวไอ้พวกออกเวนพวกนี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกช่วงแรกมันไม่โหดเว้ยทุกคนช่วงแรกเราสร้างป้อมได้เรื่อยๆต้องสร้างชะลอมันหน่อยนะไอ้พวกนี้มันคลั่งเดี๋ยวมันคลั่งเกินไปเดี๋ยวมันตีฐานเราโหดบัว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 เลยให้มันหายคลั่งก่อนนะครับใช้ความเย็นสยบความคลั่ง เป็นไงนะความเฟี้ยวของกระผม meesombut gamer นะครับเราสร้างแคมป์ไฟไว้ด้านขวานี้หนึ่งอันนะเราต้องการแคมป์ไฟเพิ่มจากนั้นเราก็สร้างกังหันไว้ด้านชิดในแบบนี้นะครับเพื่อป้องกันผู้ออกมาตีนะครับแล้วเราก็จะสร้างตัวป้อมน้ำแข็งเพิ่มแบบไกลๆประมาณนี้1ชิ้นนะ มีประโยชน์มากๆเลยเนี่ยป้อมน้ำแข็งเนี่ย ทีนี้เราก็จะสร้างป้อมธนูเพิ่มนะครับไว้ด้านบนแบบนี้เลยกระจายตัวแทรกตัวกันอยู่แบบนี้นะครับเราก็ต้องอยู่กันหลายๆมุมหน่อยนะไม่อย่างนั้นมันยิงไม่ทั่วถึงนะครับเดี๋ยวออกมาตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเราก็ต้องมีป้อมธนูแบบทั่วถึงแบบรวมถึงป้อมน้ำแข็งด้วยนะขาดไม่ได้เลยนะครับโอ้ยชิบหายแล้วไงเราต้องสร้างตัวหนามตุ้มจิ๋วของเราดักรอไว้แล้วไม่อย่างนั้นเราชิบหายแน่เลยตอนเนี้ยและตอนนี้เราก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยนะที่เราจะต้องสร้างฐานตอร์ปิโดนะครับไม่อย่างนั้นเราแพ้แน่เลยเนี่ยเรากันจะไม่ทันอยู่แล้วเนี่ยตอนเนี้ยนี่มากันเยอะเกินเราได้ตอร์ปิโดแล้วหนึ่งกระบอกขออนุญาตยิงนะครับนิ่มๆ บามเป็นไงเรานิ่มๆไปล่ะชิบหายแล้วไงฐานกังหันเราจะพังแล้วอย่าตีนะโอ้โหจะได้ของฟรี มาตีฐานกังหันเราโอ้แย่จริงๆเลยเราสร้างกระบังไว้หนึ่งอันนะครับตรงนี้ สร้างกระบังไว้หนึ่งอันเราก็ปลอดภัยแล้วนะปลอดภัยดีเป็นอย่างยิ่งนะครับโอ้ด้านขวามันเริ่มมาแล้วไงทุกคนด้านขวามันมาแล้วชิบหายแล้วไงเรา up speed ของป้อมไอ้นี่เราดีกว่าปั๊ว ยิงไวขึ้นหน่อยนะครับไม่อย่างนั้นยิงไม่ทันนะชิบหายแล้วไงสร้างกับดักหนามตุ้มจิ๋วดักไว้หน่อยนะ เราจะได้กันแบบทั่วถึงนะครับนี่ โดนระเบิดไปน้องโดนระเบิดไปน้องไอ้นี่มันมีประโยชน์จริงนะทุกคนไอ้ตัว speed อะ speed attack อะ คือยิงรัวและเร็วมากเลยดูดิทุกคนยิงแบบเผลอแป๊บเดียวยิงออกยิงออกเลยอะโคตรไวอะทุกคนเฮ้ย บนซ้ายมันมาแล้วเราสร้างหนามตุ้มจิ๋วรอเลย บนซ้ายเรายังไม่มีหนามตุ้มจิ๋วนะครับนี่แล้วเราก็จะสร้างป้อมปืนเหินฟ้าของเราอีกกระบอกหนึ่ง ไว้ด้านขวาบริเวณนี้นะครับทุกคน เราน่าจะพอได้อยู่แหละอุ้ยตีด้านตรงกลางแทรกกลางระหว่างเราเลยแล้วกันแล้วเราก็จะ up speed ในการยิงของป้อมตุ้มจิ๋วของเรายิงแบบรัวและแรงนะครับ ปุ้ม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  เป็นไงล่ะแรงพอไหมล่ะพี่น้อง แรงพอไหมครับ เรียบร้อยพวกออกพวกนี้มันก็ไม่ขนามือหูแต่เริ่มเยอะแล้วไงแต่เดี๋ยวนี้มันเริ่มมาเยอะแล้วไงทุกคนมันเริ่มมาประชิดเราด้วยพวกเนี้ยไม่ได้มาเยอะอย่างเดียว เฮ้ยไอตัวปลาหอกมาแล้วเราต้องสร้างหนามบังไว้นะครับทุกคนไม่อย่างนั้นเนี่ยจะโดนตัวปลาหอกถล่มป้อมเราได้นะครับ ป้อมเรายิ่งบอบบางอยู่ไอ้พวกนี้มันจะมาป้องเราเอ้ยพูดอะไรวะ เราอัด speed ปืนน้ำแข็งของเราสักหนึ่งครั้งนะทุกคนเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็เสริมปืนไฟ ปืนไฟเราต้องผ่านเผา แบบนี้เลยนะทุกคน ตายหมู่เป็นเผาแบบตายหมู่ หนาวนักใช่ไหมโดนไฟเผาหน่อยเป็นไงแล้วเราก็สร้างป้อมหนามตุ้มจิ๋วเพิ่มแบบทันทีนะครับไม่อย่างนั้นบ้านเราชิบหายแน่กันไม่ทันแล้วตอนนี้บ้านเรากันไม่ทันแล้วเว้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะเองเดี๋ยวก่อนนะเองขอไฟเผาขอไฟเผาหน่อยจ้า แล้วเราก็สร้างหนามตุ้มจิ๋ว20 บาทอยู่ไหนเนี่ย20 เพชรหน่อยเว้ยขอ20 เพชรหน่อยมาปักไว้ตรงนี้หนึ่งอันนะทุกคน ปักไว้ก่อนเลยเพื่อความปลอดภัยไม่อย่างนั้นบ้านเราชิบหายแน่อุ้ยโหข้างบนชิบหายแล้วไงข้างบนเราชิบหายแล้วพี่น้องครับ พี่น้องครับขอรั้วหนามตุ้มจิ๋วเลยด่วนไม่งั้นป้อมเราแหกป้อมเราแหกแล้วจะไม่มี damage ใช้นะทุกคนโหชิบหายแล้วไงพวกนี้มันเริ่มบุกเยอะเกินไปแล้วพี่เดี๋ยวก่อน กระผมกันไม่ทันเว้ย เผามันให้หมดเพิ่ม speed ให้กับปืนเผานะทุกคนอะไรเผาแบบรัวๆพวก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 คือมันมาเยอะไม่พอเว้ยทุกคนทีนี้มันเลือดมันเยอะด้วยไงเลือดมันเยอะขึ้นถึง 60% เลยนะทุกคนเยอะโคตรๆอ่ะถ้าผมแบบให้พูดเลยนะคือเยอะแบบโคตรๆเดิมทีก็ตีตายยากอยู่แล้วนี่ยังเลือดเพิ่มอีก 100% โต๊ะแล้วเราจะกันยังไงไหวเนี่ยเฮ้ยมันตีค่ายเราแตกแล้วพี่ เราต้องเพิ่มหนามตุ้มจิ๋วอีกอันหนึ่งนะทุกคนไว้ตรงนี้แล้วก็เพิ่ม ไฟเย็นมาลงนี้ไว้อันหนึ่งนะครับ เพื่อที่ป้อมเราจะได้ไม่หนาวป้อมเราก็หนาวเป็นนะเว้ยผมเองก็หนาวเป็น victory เป็นที่เรียบร้อย ก็ไม่ขนามือพี่หลอกให้น้อง นึกว่าจะแน่ที่ไหนได้โอ้โห เราได้แบนเช่นะครับผม clear stage เป็นธงทองทุกคน นี่เพิ่งสังเกตนะเนี่ยไหนที่ clear stage ระดับแบบ ยากสุดจะเป็นธงสีทองนะครับก็ผมมันเฟี้ยวอะโทษทีพี่เลี้ยวได้ไอ้น้องมาต่อไปนี่จะเป็นด่านสุดท้ายแล้วนะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจบที่ด่านนี้แล้วกันนะครับมาดูซิว่าด่านนี้เนี่ยมันจะทำอะไรกับเราได้บ้างนะ เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไรทำให้เราลำบากยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้นนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเร่งสร้างฐานเงินก่อนนะทุกคนอันดับแรกเนี่ยสำคัญที่สุดเลยคือฐานกังหันลมผลิตเพชรมาให้เราสร้างป้อมปืนอีกเช่นเคยนะครับก็เป็นอย่างนี้ทุกด่านแหละมันก็เหมือนเหมือนกันหมดเนาะทุกคนไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างจากเดิมเลยเราก็เร่งสร้างฐานเงินแค่นั้นเองแค่นี้เราก็ชนะแล้วเอาสัก3ฐานแล้วกันนะทุกคนเพราะว่ามันจำเป็นอย่างมากเลยนะครับฐานเงินผลิตเงินได้น้อยลงแถมมอนมันมาบุกเยอะขึ้นอีกโอ้ยเราจะไปไหวได้ยังไงโอเคเราสร้างป้อมธนูไว้แถวๆนี้แล้วกันนะครับเพื่อความคุ้มค่าไอ้พวกออกพวกนี้ก็กระจอกก็ก้อยมาสัก10ตัวก็ไม่พอหรอกขอมาสัก100อ่ะนี่มีพอไหม100ตัวหรือมีแค่นี้ฮะเป็นไอ้กระจอกแต่ดันมีแค่นี้ซะได้นะทุกคน เซ็งเลยเซ็งเลยมาด้านบนมันมาอีกแล้วนะทุกคน มาเยอะซะด้วยนะครับก็เจอป้อมน้ำแข็งของเราหน่อยเสียเราก็จะวางธนูเพิ่มดีไหมเบียดกันหน่อยนะเพ่ ประชากรหนาแน่นนะครับต้องการตัวประชากรต้องการตัว เราผลิตฐานเงินแบบเน้นๆกันไปเลยทีเดียวเชียวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะสร้างป้อมธนูไว้หน่อยนะเพราะว่าพวกตีไก่เยอะเหลือเกิน พวกตีไก่เยอะเราก็สร้างป้อมธนูแบบครอบคลุมแบบนี้เลยนะทุกคนครอบคลุมหมายถึงไอ้สามไอ้ต้นไม้หนึ่งไอ้ธงหนึ่งไอ้ต้นไม้อีกหนึ่งนะทุกคนอุ้ยโอ้โหบนซ้ายมันคลั่งมาแล้วทุกคนเราต้องวางฟากนาคหนามของเราบังไว้และก็ดับด้วยความไอเย็น ถ้าขาดความเย็นไปเนี่ยมันก็ไม่สดชื่นเนาะเราก็ต้องส่งฮอนครูไปเราก็เผาเลยพวกลูกกระจอกเนี่ยเผามันให้เสี้ยนให้เตี้ยนให้หมด เรียบร้อยโอ้ด้านขวามันเริ่มบุกมาแล้วไงมันบุกมาเยอะเราก็วางหนามตุ้มจิ๋วของเราบังไว้อันหนึ่งดีครับแล้วเราก็จะเพิ่มแคมป์ไฟไว้ตรงนี้นิดหน่อยนะทุกคนเพราะว่าป้อมของเราเริ่มไม่พอแล้วเราต้องปักป้อมเพิ่มกันหน่อยด้านขวาเนี่ยไม่มีปืนหิมะทำงานถึงเลยนะเราก็ต้องปักเพิ่มในการหาอุ้ยโหบนซ้ายเนี่ยมันยิงฐานเราฟรียิงฟรีจัดเราต้องเพิ่มฐานธนูของเราหน่อยแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ฐานเราอย่าพังฐานเราอย่าพังพังเป็นที่เรียบร้อยบอกว่าอย่าพังไงแต่พังซะได้ยังไงเนี่ย ฐานซ้ายร่างก็ยิงป้อมไปนะครับโอ้โหชิบหายแล้วไงมันเริ่มมาเยอะแล้วไงทุกคนเราต้องปักไว้นะเนี่ยไม่งั้นไม่พอนะครับ ปืนเราไม่พอจริงๆแล้วเราก็ต้องสร้างฐานไฟไว้หน่อยนะแถวเนี้ย เราขาดฐานพ่นไฟนะครับเราแทรกตัวเลยได้ไหม แทรกตัวนี่เผาได้เผาเอี่ยมเผาเอี่ยมสะอาดอ่องแน่นอนงานนี้ก็เหมือนแปรงสีฟันเกรดยี่ห้อดีถ้าเรามีของดีเราก็สามารถแปรงได้ครบทุกซอกของเราอยู่แล้วนะ เป็นไงเราก็ปักป้อมธนูของเรากันหน่อยนะมีตัวตีไกลอยู่นู่นเลยตีโคตรไกลอ่ะมาดิ โอ้ของแบบนี้ไม่ต้องพร้อมนะครับถ้าไม่พร้อมเราก็แพ้ได้เลยนะเนี่ย เราก็โอ้ยฐานเราพังแล้วชิบหายแล้วไอ้หมอนี่มันยิงแรงนะทุกคนไอ้ตัวหอกเนี่ยมันเป็นตัวทำลายไอ้ฐานหนามตุ้มจิ๋วเราชิบหายแล้วไงป้อมเราอยู่นอกเขต ป้อมเราอยู่นอกเขตอาณาเขตอ๋อฐานไฟเราพังทุกคนว่าอยู่เราสร้างไว้แล้วนี่หว่ามันหายไปไหนวะแล้วก็ต้องมีพ่นไฟกันหน่อยดิมาบรูบรูบรูเคลียร์หมอนแบบรวดเร็วฉับไวทันใจแน่นอนครับขอการันตี เราก็เคลียร์เรียบร้อยนะหมอนลูกกระจงลูกกระจอกโอ้โห พี่ มาเยอะเกินไปเลี้ยวทางซ้ายเนี่ย กระผมกันบ่ทันเด้อเอาฐานไฟไปอีกฐานไปโอ้ไปพ่นบืดปรืดปรืด มีเรื่องแล้วว้าไม่ใช่แล้วมาได้ยังไงเนี่ยโถ่ ฐานไฟของเรามันรุนแรงนะทุกคนแถมเสียงก็ดังอีกต่างหากหูจะหนวกแล้วไอ้ฐานไฟเวนี่โอ้ มันเยอะเกินไปแล้วนะทางนี้เนี่ยพี่ต้องใจเย็นก่อนนะครับ มาเยอะขนาดนี้ผมกันไม่ไหวหรอกนะครับพี่ พี่ต้องมาแบบลดหล่อนหย่อนยานกันหน่อยนะครับมาเราก็เผาไปดิ เผาอุ้ยโอ้โหฐานหนามเราพังโคตรไวไอ้พวกเวนนี่อ้าวไม่ใช่ฐานหนามนี่ว่าฐานไฟทุกคน ฐานไฟเราพังไปแล้วเรียบร้อย ชิบหายแล้วไงป้อมเราอยู่ในเขตหิมะป้อมเราอยู่ในเขตหิมะหรือทิ้งเสียหรือทิ้งเสเลยมันไส้โอ้มันไส้เพราะว่าเราต้องเอาป้อมเนี่ยไปวางไว้ข้างบนนะปึ๊ก มาดิ มาดิบุกทางไหนอีก บุกทางไหนอีกพร้อมรับมือเสมอ พร้อมรับมือเสมอโอ้โหแล้วชิบหายแล้วไงกันไม่ไหวทุกคนเราไม่มีฐานจรวด เราไม่มีฐานจรวดกว้างไกลเราปักเลยแล้วกันนะฐานจรวดของเราพร้อมกับเพิ่ม speed ให้กับป้อมปืนไฟของเราแบบนี้นะทุกคนเพราะว่าขวาล่างมันมาเยอะมากป้อมปืนไฟจะมีประโยชน์เป็นสูงสุดนะครับถ้าเราอัปเกรดนะครับมาเลยไอ้พวกเวนไอ้พวกหนอนบุ้งโดนเราเผากันหน่อยโอ้โหชิบหายแล้วไงบนขวามันมาเยอะจัดเลยทุกคนว้ายกันไม่ทันแล้วชิบหายแล้วโอ้โหหนามตุ้มจิ๋วเราพังไปแล้วไงชิบหายแล้วแคมป์ไฟเราก็พังเราต้องการแคมป์ไฟด่วนต้องการแคมป์ไฟด่วนโอ้โห fireball เราก็ไม่มี fireball เราก็ไม่มีเราไม่ได้พกมาเพ่ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งขอผมสร้างรั้วหนามแล้วก็ฐานไฟนะทุกคนเผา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 โอ้ยชิบหายละเรากันไม่ไหวแน่เลยรอบนี้ทุกคนเราต้องพ่ายแพ้อย่างนั้นเหรอเราจะไม่ยอมกับผมข้าพเจ้าจะไม่ยอมเพียงแต่เพียงเท่านี้ อย่าโอ้โห Holy shit นี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะกันไม่ไหวนะทุกคนรอบนี้เรากันไม่ไหว เรากันไม่ไหวจริงโอ้ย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 เดี๋ยวก่อนรั้วหนามจงมารั้วหนามเราโอ้โหฐานไฟฐานพ่นไฟฐานผลิตเงินเราผลิตไม่ทันแล้วตอนนี้พ่นไฟไม่ทันแล้วพ่นไฟไม่ทันแล้วเราต้องยอมแพ้กันเลยเนี่ย เรียบร้อยทุกคน ไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับหากทุกคนท่านใดชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะครับผมขออภัยจริงๆสำหรับตาสุดท้ายนี้เราได้พ่ายแพ้ตามระเบียบครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหากท่านใดชื่นชอบหรือถูกใจฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแต่สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ